เดี๋ยวหลบร่มก่อนนะ เดี๋ยวให้มันกินน้ำแล้วมันจะไล่กลับบ้านละ
บรรยากาศตอนบ่ายเพื่อน มาดูวัวเพื่อนวันนี้ มาดูวัวอีกแล้ววันนี้ ฝูงวัวเดินกินหญ้าแข่งกับรถไถนาอยู่หลายคันเนาะนี่ แต่วัวเยอะกว่ารถไถนา <laughs> นั่นตัวนั้นนอนแล้วใต้ร่มไม้นู่น สงสัยจะเหนื่อยแล้วร้อนด้วย
กินเซลบัตมุยเด้อ
หาเจอหรือยังเมื่อวาน
เจอแล้ว
เจอแล้วบ่
น้องมายั่วนี่
อ๋อ
ที่เข้าคอกลงเรียบร้อยแล้วอ่ะวิ่งมาหาดูนอนเน่านุพลือด้วยจีบตัวน้อยๆเนี่ย
โอ้
ตลก
ไปไม่ทันเพื่อนเนาะ เจ้าของวัวบอกว่าเหลือวัวตัวหนึ่งเมื่อวานนี่ลืมวัวไว้ที่ทุ่งนาตัวหนึ่ง ต้องกลับมาหาอีกรอบหนึ่งเนาะเมื่อวานนี่ ตัวเล็กเนาะเดินไม่ทันเนาะเมื่อวาน ต้องกลับมาหาอีกรอบหนึ่งหายไปตัวหนึ่งหาเจอแล้ววันนี้ โอ้ วัวเยอะนะจำไม่ได้เพื่อน หายลืมตัวหนึ่งอยู่ที่ทุ่งนานี่แหละเมื่อวาน ต้องกลับมาหาอีกรอบหนึ่งเจ้าของวัวบอก วัวนั่นเพื่อนบางทีเลี้ยงในป่าคนเลี้ยงวัวก็ลืมวัวเหมือนกันตามป่าเนาะ ขนาดในทุ่งนาที่โล่งๆก็ยังลืมได้เพราะว่าเยอะนะเพื่อน เลี้ยงเยอะวัวฝูงใหญ่ๆเลย ก็อาจจะมีลืมบ้าง กลับมาหาอีกรอบหนึ่งก็เจออยู่ข้างๆคันนาเลยเนาะ เขาเดินไม่ทันเพื่อนตัวเล็กๆเนาะบางตัวเนาะ เดินมาแล้วเพื่อนเดินมาแล้ว เดินมาแล้วตัวสีขาวเดินมาแล้ว มองไม่ชัดเด้อวันนี้ฝนไม่ใช่ฝนนั่นเพื่อนแดดแรงเนาะ เราถ่ายแข่งกับแดดแล้วยืนตากแดดวันนี้ อยากได้บรรยากาศเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่มีฝูงวัวเดินหากินในทุ่งนาแล้วเพื่อน เพราะว่าต่อไปไถนาหมดแล้ว เดี๋ยววัวก็จะอยู่ตามสวนแล้วต่อไปนี่ไม่ได้ออกมากินข้างนอกแบบนี้เนาะ เราก็เลยต้องเร่งเก็บบรรยากาศนะให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เป็นช่วงบ่ายเนาะ วันนี้ หากว่าจะเจอฝูงวัวเพื่อน คิดว่าไปเลี้ยงตรงไหนที่แท้ก็มาเลี้ยงตรงนี้เนาะ โอ้หากว่าจะเจอฝูงวัวฝูงใหญ่ เดินไปเดินมา เอ๊ะเวลาให้กินทำไมเดินไปเดินมา ถ่ายยากนิดนึงเพื่อนอากาศร้อนเนาะเรายืนตากแดดเลย วันนี้เราสู้ตากแดดเนาะเพราะว่าเราหาวัวกว่าจะเจอเพื่อน ไม่รู้ว่าเจ้าของวัวไปเลี้ยงตรงไหนเราไม่รู้ก่อนล่วงหน้าหรอกเนาะ เพราะว่าทุกอย่างคาดเดาไม่ได้เพื่อนเพราะว่าเจ้าของที่นาอาจจะไถนาหมด บางแปลงเนาะ บางที่เนาะเจ้าของวัวก็เปลี่ยนที่เลี้ยงไปเรื่อยๆเราหากว่าจะเจอเพื่อน เอานั่นออกมาแล้ว เดินมาหาทำไม เดินไปฝั่งนู้นที่เดินเยอะแยะเลย เรียกหาการแล้วเพื่อน หลายตัวเนาะ เจ้าของวัวเปลี่ยนที่เลี้ยงไปเรื่อยๆเพราะว่าเจ้าของนาไถนาตามมาเรื่อยๆ วัวก็ยืนอยู่ห่างๆไปทางนู้นเพื่อนมองไปอาจจะไม่ค่อยเห็นเยอะมากเลยเพื่อน จริงๆแล้ววัวเยอะเต็มไปหมดเลยนะ แถวนี้ เจ้าเดียวก็เต็ม แถวนี้หมดแล้วเพื่อนเพราะว่าเป็นร้อยๆตัวนะ เรียกหากันนะ เสียงรถไถนาด้วยเสียงวัวด้วยเพื่อน ตอนนี้ เจ้าของวัวจะให้วัวไปทางไหนเนาะวันนี้ เราวัวจะขึ้นถนนเนาะยังไม่ให้ขึ้นเนาะ วัวจะไปถึงถนนเดี๋ยวรถวิ่งมาอยู่ในทุ่งนานี่แหละไม่ต้องไปหาถนน หากินในทุ่งนานี่แหละ สบายสบายอยู่ไม่ต้องไปหาถนนหรอก หากินตอนนี้แหละ ของวัวกำลัง กันวัวไว้ไม่ให้ลงไปทางถนนนั่นเพื่อน กลัววัวไปทางถนนเดี๋ยวรถมาเนาะดูไม่ทั่วถึงรถก็วิ่งมาไปมาไปมาบนถนน ทุ่งนาอยู่ติดกับถนนเนาะ เลี้ยงคนเดียวเพื่อนก็เลยยากนิดนึงวัวเยอะเนาะ เรียกหากันแล้วอยู่ห่างกันเนาะ หากันไม่เจอหรือเปล่า มีหลายแม่เนาะเพื่อนวัวเป็นฝูงใหญ่เนาะ เป็นคอกเดียวกันแหละเพื่อนคอกใหญ่ วัวฝูงใหญ่ โอ้ยังไม่ได้ไปเห็นคอกเลยไม่รู้คอกใหญ่ขนาดไหนเพื่อน หลายร้อยตัวเนาะ เห็นแต่ตามที่เลี้ยงเนาะเพื่อนยังไม่ได้เห็นในคอกเลย ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนคอก วัวเยอะขนาดนี้เพื่อน เรียกหากันแล้ว กินไปกินไป เสียงรถไถนาก็เร่งไถนาไปมาไปมาตรงนี้ โอ้ วัวก็หากินอยู่ตรงนี้แหละเนาะ หากันแล้ว
ไปไปหา ไป
ดูมืดนิดหนึ่งเพื่อนแดดแรงมากวันนี้ ฝนก็ตกแดดก็ออก อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะทุกวันนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวไม่ร้อนไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนมองไปก็ไม่ชัดเนาะ วัวฝูงใหญ่มากเลย วิวสวยเนาะตรงนี้ เราตามหากว่าจะเจอเพื่อนมาอยู่ตรงนี้เนาะ เดินไปแล้วเดินไปทางนู้นแล้วเจ้าของวัวก็เดินตามเรื่อยโอ้เจ้าของวัวไม่ร้อนหรือไงเนาะเดินเลี้ยงวัวตากแดดขนาดนี้ ถามแต่เขาเนาะเจ้าของก็มาถ่ายคลิปตากแดดเหมือนกัน <laughs> เขาถามคืนว่าคนถ่ายคลิปไม่ร้อนหรือไงตากแดดขนาดนี้ <laughs> ทำยังไงได้เป็นงานของเราเนาะเจ้าของวัวบอกอย่างนี้เนาะ เราก็ต้องตากแดด ธรรมดาเนาะ ได้ยินแต่เสียงวัวเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้เรียกหากันนั่นเพื่อนเยอะนั่นเพื่อนบางตัวก็อยู่บนกระท่อม อยู่บน รอบๆกระท่อมตรงนู้นเพื่อน อาจจะมองไม่เห็นกันก็เลยเรียกหากัน มันเยอะเพื่อนโอ้เยอะจริงๆ โอ้ไปมาไปมาก็ต้องยืนตากแดดแล้วคนถ่ายคลิปนี่ ทำยังไงได้ต้องตากแดด เดี๋ยวเราต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเจอกันในคลิปต่อไป
อาจจะยาวเกินไปเนาะ